มุ่งสู่ 7,500 Robux ไปความรู้สึกแม่งฟินเหมือนกันนะทุกคนที่แบบมันไม่สามารถมีใครผ่านเราได้อะ การรู้สึก spark ของฉัน ต่อครับหัว สตรีมที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมมีคนกล่าวไว้ว่ากองหน้าก็เหมือนกับโจร ส่วนกองหลังอย่างพวกฉันเนี่ยคือตำรวจ ไอ้โจรกระจอกแบบแกน่ะ ขโมยประตูของฉันไม่ได้หรอก สวัสดีครับผมอยู่ผมใจร้าวเช่นเคยนะผมกับ Blue Lock Rivals อัปเดตมาโคตรรัวเลยนะครับผมแต่รอบนี้ไม่ใช่กองหน้าไม่ใช่กองกลางแต่เป็นกองหลังนะครับผมไอคูนั่นเองกองหลังอันดับหนึ่งของ U20 นะครับผมทำไมมันเป็นตัวนี้วะทำไมมันไม่เอาแบบไคเซอร์มาหรือแบบหรือเนสอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะครับงงมากเลยและการมาของไอคูครับทุกคนระดับ mythic นอกจากไอคุนะผมยังมีชิโดกลายเป็นระดับ mythic นะครับผมแล้วก็มี cutscene ตอนแบบดากอนไดท่ากระโดดยิงของแม่งอะนะผมแล้วก็มีปรับบาโลให้เก่งขึ้นอีกนะผมซึ่งประเด็นมันเก็บได้แค่3อันมึงบ้าหรือเปล่านะแค่3อันไอ้เหี้ยกูจะเอาตัวอะไรออกซาเอชิโดนางิผมไม่ชอบ3ตัวเลยแต่ พูดตรงนะนางิพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ก็ต้องเปลี่ยนนายออกมาไอคุฉันมาหานายแล้ว lucky spin ได้ข่าวว่าเกมนี้ใจเราค่อนข้างดวงดีนะครับทุกคนถ้าได้แต่แรกก็ขอโทษกันนะครับนะ เกกามารุโกเอามาทำหา499 Robux ทุกคนผมมีคำถามทำไมกูเติมโค้ดแล้วโค้ดมันไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยวะ Lucky spin ไอคุ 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 อีก499แล้วกัน สมัครคลิปที่ผ่านมากูดวงดีเกินสินะไอคุ ไอคุ ไอคุไอคุไอคุโอ้ ตอนนี้ทุกคนกดไลค์ยังการกดไลค์เนี่ยจะเพิ่มดวงให้ผมกดดูดิ เฮ้ยกูเป็นนักบอลกูไม่ใช่นักกาชาฮัลโหล ขออีกรอบตอนนี้เข้าสู่ 1,500 Robux นะครับ 1,500 พระเจ้า ไอ้นี่บังอาจจะดวงดีก็ได้นะ ดวงดีชี่อะไรมึงบังกูทำไมเนี่ยทุกคน20 Lucky Spin 1,600 Robux ไม่ประหยัดกว่าเกือบ500ซื้อเลยละกันยังไงตัวอื่นมันก็มาอยู่แล้วไคเซอร์อิมแพคเนี่ยยังไงก็ต้องมาซื้อล่วงหน้าซื้ออนาคตไป ชื่อว่ามันตลกละว่าอันนี้ตลกละตลกเกินไปละอันนี้ตลกไปละให้20ไม่ได้นี่คือกูไม่เล่นแล้วนะกูไม่เล่นแล้ว เฮ้ยเชื่อมันได้ยากจังวะมีใครได้แบบถูกกว่าผมปะ มาไอ้คุกูอยากเป็นกองหลังกูอยากเป็นกองหลังขอร้องกูไม่เป็นกองหน้าแล้วไอ้กูอยากเป็นกองหลังนะ please please เอากองหลังมาให้กู 4,500 Robux let's go จริงๆผมควรจะดีใจนะไอลินมาเนี่ยผมควรจะดีใจเพราะเขาบอกว่าเป็นกองหน้าที่เก่งที่สุดในตอนนี้แต่ไอคุกูล่ะกูควรจะทำไงกับความรู้สึกตอนนี้คือดู3ตัวกูควรจะขายตัวอะไรออกถ้าเล่นกับเพื่อนนะซาเอะผมว่าแม่งเล่นสนุกแน่นอนเว้ยทุกคนมันส่งได้มันทำนู่นทำนี่ได้มันเท่ไอ้เหี้ยลินเนี่ยยังไงก็ต้องเก็บไว้เฮ้ยแต่ชิโดมันก็มี cutscene ใหม่ใช่ป่ะ ไอ้เหี้ยกูควรจะงั้นผมขออนุญาตเอาซาเอะออกแล้วกันนะครับทุกคน ไอ้เหี้ยซาเอะกูขอโทษ ซาเอะกูขอโทษ ใครเป็น main นางอีผมขอโทษนะครับคือนางอีทั้งโลกเนี่ยทั้งเซิร์ฟเนี่ยอยู่กับกูนะครับอยู่กับกูจริงๆ ไปกันต่อ เฮ้ยพอได้ 6,000 Robux กูยังไม่ได้ไอคุกูอยากชอบเลยว่ะน้อง
5 minutes later.
6,000ผมก็ยังไม่ได้มันทุกคน ไอ้เหี้ยคนอื่นมันโดนไปเท่าไหร่วะเนี่ยกูอยากรู้ แป๊บนึงนะครับทุกคนผมเติมตังค์แป๊บนี่กูเติมเลย 25,000 Robux วันนี้ไม่ได้กูนอนไม่หลับมุ่งสู่ 7,500 Robux ไป ผมสามารถรีวิวแบบทุกตัวได้เลยนะทุกคนเพราะว่ากูสุ่มได้ทุกตัวแล้วจริงๆนะแบบทุกตัวแล้วจริงๆเนี่ยมีใครอยากดูผมรีวิวทุกตัวก็คอมเมนต์บอกกันนะทุกคนนะครับผมจะได้ทำให้ดูนะ
コソ泥ちゃん。
ได้เวลาไปจับไอ้พวกกองหน้ากระจอกแล้วกูจะเอาเงินฟาดหัวพวกมึงฟาดหัวพวกมึงไอ้พวกมึงยิงไม่ได้เชี่ยเอ้ย 7,500 Robux มึงบ้าไปแล้วกูอยากจะสกัดกองหลังพวกมึงให้หมดมึงไอ้โดนกูขยี้มาดูซิว่ากองหน้าอย่างพวกแกนะจะผ่านกองอะไรอย่างฉันได้หรือไม่โอเค skill ทุกท่าแล้วตัว force defense กับชาร์จเราไม่สามารถใช้ได้เลยนะต้องใช้ได้ต่อเมื่อบอลอยู่ฝ่ายตรงข้ามนะผมโอเคขาหักไปนะน้อง หลบก่อนนะครับ แกจะไม่รู้นะว่าก่อนที่ไอคูจะเป็นกองหลังเนี่ยมันเป็นกองหน้ามาก่อนเฮ้ยเชี่ยอะไรวะแล้วมันไม่ใช่ท่าวะทุกคน เชี่ยอะไรวะเนี่ย แกเป็นอะไรมึงไม่ใช่ท่าวะ โอ้โห เจอนี่ไง force defense โอ้เป็นการแบบผลักตัวนะทุกคนเชี่ยท่าแม่งเฟี้ยวจัดนะมันจะเป็นเหมือนแบบเอาตัวเข้าไปขวางแล้วก็บังไว้หนุ่ม คือกองหลังเนี่ยมันเป็นการใช้แบบร่างกายสมรรถภาพแบบจริงๆนะทุกคนนะตืดตืดเฮ้ยจ้าพาส โอ้โหมึงยิง direct shot อย่างนี้ มึงบ้าไปแล้วยิงอย่างนี้ กูไม่น่าเป็นกองหลังเลยกูไม่น่าเลย เฮ้ยเชี่ยโกโจตื่นไม่ค่าคำสาปแล้วโกโจกูมาต่อเลโก้แล้ว โกโจ นี่ไงแล้วกูนี่ไง งานนี้ เป็นเพราะฉันไม่ได้เป็นกองหน้านานหรือเปล่าฉันเลยยิงไม่เข้า รายการเหมือนกันนี่ skill เราใช้ได้เฉพาะอยู่ฝั่งเราแล้วโอเคมา stamina หมดชัดโอเคสวยครับแล้วกูตื่นโฟเลยละกันส่งมาเพื่อนกูเปิดฟลอร์อยู่ มันมึงยิงอะไรของมึงเนี่ยมึงมีฝั่งนั้นทำไมนั่นมันโกเรา แล้วมึงโยนให้มันทำไมอ่ะ นี่ไงกูโดดขวางเว้ยทุกคนเฮ้ยสวยว่าท่าแม่งโดดขวางเลยด้วยเอาส่งนะจังหวะนี้โอ้โคตรสวยเปิดสวยจัดเปิดสวยจัดเจ๊เราไม่ใช่เราเปิดสวยจัดยิงยิง ฉันบอกเลยโจรกระจอกอย่างแก ไม่มีทางยิงเข้าประตูฉันหรอกที่ตอนนี้ผมรอพลังผมตื่นเลยว่ะทุกคน เอา ฮะ สงสัยนี่ไม่ใช่โจรธรรมดาน่าจะเป็นโจรเลเวลตันนี่ <laughs> ยิงได้ไงวะคอยดูจังหวะบอลนะทุกคนเฮ้ย Awakening มา ผมว่าเป็นผมว่ะทุกคนผมว่าเป็นผมว่ะผมสัมผัสได้ โอเคไม่ใช่กู <laughs> บัตรซบโอ้โหแล้วมันกดเลยวะ นี่ไงแล้วกูเสียบเลยไม่รอช้าโอเครอเพื่อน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 ไปครับไปครับไปเลยครับไปเลยน้องซ้าย ซ้าย ซ้ายซ้ายสวย มันดักกันได้แล้ววิโกกันได้สวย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 เชี่ยกองหน้าอย่างนี้มึงกองหน้าอย่างนี้โอ้โหพระเจ้าจอร์จ ชัดโอเคสวยไปเลยไปเลยครับเปิดโฟกูวิ่งเลยครับตื่น <laughs> โดนเสียบมันเสียบไกลจังวะเข้าใจป่ะว่าเราเป็นกองหลังใช่ไหมแล้วกองหน้าเราแบบไม่มีปัญญายิงอะแล้วมันจะเล่นยังไงอะเข้าใจ feel ป่ะเราอาจจะหวังในการยิงมากเกินไปตั้งสมาธิซะใจเราจดจำทุกตำแหน่งในสนามใช้ meta vision เฮ้ยผมว่าผมต้องชาร์จเร็วว่ะทุกคน โอเคเนี่ยโอเคสวยสวยสวยไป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 ที่กองหน้าเราแม่งยิงอะไรไม่ได้เลยทุกคนนะผมเชื่อแล้วที่ Blue Lock บอกว่าถ้าไม่ใช่กองหน้าก็มีประโยชน์เพราะถ้ายิงไม่เข้ามันก็ไม่ใช่ฟุตบอลใช่ป่ะยิงไม่เข้ามันก็ไม่ใช่ฟุตบอลโอเค 4-2 Awakening สาวมีสุดท้ายมาทำบ้านเลยอ่ะแล้วเป็นกูด้วยไงเป็นกูด้วยแล้วกูตื่นก่อนเลยแล้วกัน
俺の目の届くところじゃゴールは盗ませねえよ、
แกน่ะ
コソ泥ちゃん。
ไม่สามารถขโมยฉันได้สักประตูหรอกเฮ้ยท่ามา นี่ไอ้เหี้ยลำท่าลำงูท่าลำงูท่าลำงู เอฟเฟกต์แค่นั้นอะ เอฟเฟกต์แค่นั้นเหรอ เอฟเฟกต์แค่นั้นเหรอกูเสีย 7,500 เพื่อมีงู Roblox กระโดดขึ้นมารอบตัวเชี่ยทุกคนผมท้อเลยอะ 7,500 กูเชี่ยกูร้องผมว่าทุกคนคงสัมผัสได้นะ ถึงความปวดร้าวในใจผม ความรู้สึกตอนเนี้ยแม่งเหมือนดูอนิเมะ Blue Lock อะ ulti แบบ PNG เมื่อกี้ปวดใจจัดใครที่อยากได้ไอคูตอนนี้ผมแนะนำเลยนะคุณรอมันอัปเดตก่อนเว้ยจริงๆ ชาร์จ เฮียเดี๋ยวนะ skill ชาร์จกูคือขาหักได้ด้วย คือกูสามารถขาหักการชาร์จคนอื่นได้ด้วยโอ้พระเจ้าจอร์จ เชี่ยอะไรวะเนี่ยไอ้คู่กู ปวดใจทุกคนปวดใจจัดว่าเราต้องแบบ อินโลอะอยู่หลังยาวๆไม่กองหน้าเลยนะผมต้องคอยสกัดให้เพื่อนอย่างเดียวนะไม่งั้นแบบ เล่นไม่ได้นะผมมันจะแบบผิดคอนเซ็ปต์ตัวละครไง โอเคสวย บอกได้เมื่อกี้เราบอกได้ไปเลยไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลยกูคุมเองกูคุมเองข้างหลังไม่มีใคร โอเคสวยครับ ส่งสวยส่งหลังได้ส่งหลังได้ไปเลยซับซับซับมาจิระหรือเปล่าโอ้ย เชี่ย เป็นเพราะฉัน เข้าใจการเป็นกองหลังแล้วสินะ แม้ว่าฉันจะไม่สามารถเป็นกองหน้าได้แต่การที่ขยี้กองหน้า มันก็เป็นความรู้สึกที่ฟินเหมือนกันนี่ ออกไม่โอ้ยเดี๋ยวนะทุกคนเมื่อกี้ผมบินได้ผมชาร์จชิโดกลางอากาศวะไอ้เชี่ยอย่างหา ฮึบบล็อก สวยเราต้องคุมเชิงเดี๋ยวลูกเพจหาว่าแบบใจร้าวไม่เรียนรู้เลยเลยเหรอ เรียนรู้เหมือนกันนะเรียนรู้ที่จะลดอีโก้ตัวเองเพื่อทำเพื่อร่วมทีมเป็นไงล่ะ ไปเลย อิสนีเบคอนฉันเชื่อนาย วิ โอเคสวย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  ไปไปไป สวยสวยไปเลย ฉันฝากนายด้วยนะ คู่หู ฉันจะยืนตรงนี้แหละคุมตรงกลาง อ้าวเชี่ยชิบหายแล้ว โอเคกูเตะทิ้ง เสียบเลยไม่ไหวแล้วผมขอนะทุกคนอีโก้ของผมอะผมขอนะผมขอนะ ผมขอนะ อ้ายมึงฮิตบล็อกมึงเหี้ยมาก โอเคโอเคโอเคได้อยู่ถือซะว่าเราตัวเองบังและอิซังิเสียบเข้ามาตรงเงาแล้วก็ยิงให้ป่ะเล่นเป็นทีมเล่นเป็นทีมเล่นเป็นทีม กูชาร์จพลังรอก่อนโซแกโมนา ชาร์จแม่งเลยละกันเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ <laughs> เอาแล้วนะท่าที่ลูกเบสสอนผม ต่อครับหัวจ้า จ้า เหนือฟ้าใต้ล่าเนี่ย ข้าคือกองร้ายในเกมที่สุดเท่มากทุกคนภูมิใจในตัวกูมาก ถ้าพวกแกยังไม่สามารถทำลูกที่ดีกว่านี้ได้ก็มาเป็นกองหลังแทนกูเดี๋ยวกูไปยิงเองฮึบชัดสวย เตะออกสวยครับเชี่ย ความรู้สึกแม่งฟินเหมือนกันนะทุกคนที่แบบมันไม่สามารถมีใครผ่านเราได้อะที่โคตรเท่อะ เป็นไงเห็นปะ วิไอ้เหี้ยโดนเสียบแม่งมา3คนไม่กูขอโทษกูผิดเองกูประมาทเกินไปกูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ ชัดสวยไปละกูเปิดโฟแล้วกูวิ่งเองกูเปิดโฟแล้วกูวิ่งเองมาดิกูเปิดโฟแล้วกูวิ่งเองอ่ะกูวิ่งเองด้วยอ่ะ ส่งดิ โอ้โหสวยครับสวยครับนั่นแหละดีมาก อย่าให้ฉันต้องลงมือเองเลยนะพวกกระจอกเนี่ยไม่คู่ควรหรอก โอเคสวยไปละมันจะสักทีนึง กระดูกหัก คือผมพูดตรงนะการสกัดกองหน้าแม่งยากมากเลยถ้าเราสกัดได้เราชนะเลยแต่เราสกัดไม่ได้เราก็จะลงไปนอนแล้วก็ดูมันสไลด์ผ่านไป เนี่ยผมจะชาร์จแบบรวดเร็ว โอ้ยมึงยิงโคตรแรงแต่มันไม่เข้าอ่ะกระจอกจัดโกนี่ว่ะโก <laughs> ไอคุ นายน่ะได้รับพลัง การตื่นแล้วยังไงล่ะ มึงสไลด์ยิงอะไรมึงไม่ได้ ไอ้เหี้ยมึงสไลด์เหมือนนะ Blue Lock ในอนิเมะเลย ไอ้เหี้ยโดนเสียบเรียบร้อยงั้นกูตื่นก่อนเลยแล้วกัน
俺の目の届くところじゃゴールは盗ませねえ
ผ่านฉันไม่ได้หรอก
コソ泥ちゃん。
อ๋อทุกคนท่าไม้ตายของเราท่างูเนี่ยศัตรูต้องอยู่บนฟ้าเราถึงจะใช้ท่านี้ได้ก็เหมือนเอาไว้กันพวกบาโลเลยแบบเอาไว้กันพวกชิโดอะไรเงี้ย นี่กูต้องกดรัวๆเลยยิกๆเลยไม่รู้ว่าจะใช้ท่าอะไรกูกดก่อนเลย มาดิมึงยิงเมื่อไหร่มึงยิงเมื่อไหร่กูกด ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวเลย ชาร์จแม่ง โอเค skill กูหมดในห้องนี้ไม่มีใครใช้ชีโดสักคนเปลืองชิบหาย เฮียผมขวางได้วะเชี่ยเมื่อกี้ผมกันได้ในช่องอีซังยีได้ โจรกระจอกแบบแกนะ Blue Lock สู้ญี่ปุ่นอยู่20ไม่ได้หรอก ไปการสวนกลับที่แท้จริงไม่ตอนนี้ที่รู้เลยนะทุกคนไอคุเนี่ยทุก skill เนี่ยมันสามารถแบบขัดท่ายิงได้เว้ยแต่ก็ต้องกดในจังหวะที่แบบพอดีจริงๆนะแล้ว cooldown มันค่อนข้างนานนะจากการที่ผมลองดูกับตัวอื่นนะผมต้องรอดีๆ
消えろ外野ども、
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
兄弟喧嘩の途中だ。
ไอ้ลินไอ้ชื่อเมื่อเราเป็นลินทุกคนเมื่อเราเป็นลิน เฮ้ย ใส่ก้อย เชี่ยลินกูอยากเล่นนะเท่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 ผมอยากเล่นลินเลยว่ะใครอยากดูผมรีวิวลินนะผมอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเลยนะครับ เฮ้ยกูบล็อกได้ทุกคน front defense มันบล็อกท่าได้จริงด้วยแต่ถ้าชาร์จจะบล็อกไม่ได้นะถ้าชาร์จจะบล็อกไม่ได้นะ นี่แหละกูบล็อกบอลก่อน ฮะ กูนี่แหละกองหน้าตัวจริง ที่มันล็อกโกได้วะทุกคนโคตรเฟี้ยว เป็นแค่รินน่ะไม่มีสิทธิ์ยิงหรอกนะเฮียเจอกูบล็อกเมื่อกี้โคตรเท่ ฉันจะเดินเข้าไปยิงเกมแบบตรงๆพร้อมกับเปิดโฟลว์ กลัวแล้วสิ แล้วกูอ้า ไอ้เหี้ยกูกำลังเบียวอยู่ไอ้มอนี่ไอ้มอนี่ ไม่มีเวลาให้รอเล่นสินะบูร็อก เฮ้ยเชียกูรับได้เพราะโคตรเก่งโอเค awaken กูมาแล้วและ awaken ครั้งที่3นะครับทุกคนผมจะได้ใช้ไหมนะ
俺の目の届くところじゃ
อย่าให้มีครั้งที่ 3
ゴールは盗ませねえな、コソ泥ちゃん。
แล้วกูบล็อกเฮ้ยโทษทีนะตัวอย่างน้องเนี่ยมาถึงขั้น ulti ของพี่หรอ <laughs> เป็นแค่ลินน่ะอย่าคิดว่าจะผ่านไอคุได้เลยนะน้องเชี่ยแต่ผมจะได้ใช้ท่า Serpent ไม่แน่ทุกคน เชี่ยผมอยากใช้ท่า Serpent น่ะอยากเห็นอีกรอบอ่ะเจ้างู PNG ของฉัน ไอเชี่ยแม่งรอ ulti เราหมดไว้ทุกคน ไอเชี่ยโคตรเชี่ยแม่งรอ ulti เราหมด กูไม่อยากเป็นกองหน้าแล้วกูเปลี่ยนเป็นชิโดเลยละกันไม่ไหวแล้วโว้ยมา จงตั้งทองซะ <laughs> ทุกเซลล์ของฉันมันกำลังร่ำร้องทำไมเราต้องเป็นกองหลังใช่ไหมทุกคนเชี่ยในเมื่อเราแม่งเล่นเก่งกับกองหน้าด้วยซ้ำอ่ะเป็นกองหลังทำบ้าเลย จึ๊บ แล้วกูยิงตรงๆ easy easy ชีเซโนเซ มันจะสับทีนึงปึ๊บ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 แล้วกูก็เสียบอ้าวเสียบพลาดไปหน่อยเล็กน้อยโอเคเรียบร้อยแล้วทำไมมันวิ่งเร็วขนาดนี้ไปเนี่ย อันนี้ชีรี่เหรอ เวอร์ชันเปิดโฟร์เต็มที่แล้ว มันวิ่งเร็วขนาดนั้นกัน คราวนี้เราไม่พลาดแน่เรียบร้อย 4-0 ไปเลยครับตอนนี้อย่างเดียวฉันกำลังรอ การเกิดบิ๊กแบงของฉันยังไงล่ะอยากเห็น cutscene นะมันจะเจ๋งขนาดไหนวะมาแล้ว มาแล้ว เอานะ ได้เวลา
うまいこと。
มาเริ่มกันเลย
スパークしろと
การรู้สึก spark ของฉัน
肉を取る。
เชี่ย
入ったか
ไปแล้วสินะ
フロー。
โฟลนะ ตั้งทองซะบิ๊กแบงได้
ビッグバン。
เจโด โอ้ เชี่ยกูแบบ รู้เลยยังครับว่าทำไมคุณถึงไม่ควรเล่นไอคุนะครับทุกคนดูแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างสำหรับผมนะผมบอกจริงว่ายังไงไอคุก็เป็นตัวที่ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่คือ จะพูดอะไรดีทุกคนมันเป็นเกมแบบเกม Blue Lock อะเกมเห็นแก่ตัวเข้าใจปะถ้าดูทุกๆคลิปมานะมันจะมีการส่งบอลที่น้อยมากนะทุกคนน้อยแบบน้อยจริงๆคือมันเหมือนเป็นคนไม่รู้จักมันก็ไม่ส่งให้มันก็จะยิงเองยิงเองแบบตามสไตล์ egoist อะแต่ว่ามันไม่ส่งบอลแล้วมันพอเล่นไอคูจะเป็นกองหลังเนี่ยมันก็ยิ่งเล่นยากเข้าไปใหญ่เพราะมันต้องมีการประสานงานแล้วไม่ใช่ว่าการชาร์จมันจะบล็อกได้ทุกครั้งเข้าใจปะไม่หรอกผมชาร์จทีผมไหลไปนู่นเลยนะ ผมว่าซื้อพวกกองหน้ากองกลางเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับผมน่าจะเล่นสนุกกว่าด้วยนะแต่ถ้าถามว่าไอคูโกงไหมโคตรโกงเลยครับถ้ามึงเล่นเป็นนะอยากให้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมและอยากเห็นคลิปอะไรใน Blue Lock ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับผม bye bye เราอีโกอินใจร้าวขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมที่สะดวกปลอดภัยการันตีจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 200,000 ค นเดือนนี้พบกับโปรโมชั่น 12 12 นะครับผม 1 add LINE @cleverpay เพื่อรับ Code ส่วนลด 100 บาททุกวันด่วนมีจำนวนจำกัด 2 กิจกรรมบนเพจพ่อมด Clever Pay แจกจุกๆ มูลค่ากว่า 30,000 บาท และอย่าลืมนะครับผมมี Code ใจร้าวของผมให้ลดได้เพิ่มนะครับ ยังไงก็ฝากเว็บเติมเกมเจ้าแรกที่มาสปอนใจร้าวด้วยนะครับทุกคนเข้าไปเติมกันเยอะๆเลยนะครับผมพ่อมดจะได้สปอนผมไปยาวๆนะครับทุกคน